ไอดอลทำคอนเทนต์เหรอ
ถึงร้าน Foxhole แล้วนะครับ โอ้น่ารักครับ ครับผมแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าศาลเจ้าพ่อเสือนะครับเดี๋ยวเดินไปดูกันว่า ร้านกาแฟวันนี้เปิดหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มาวันนี้ร้านกาแฟเปิดไหมปกติร้านกาแฟจะเปิดทุกวันจะปิดในวัน จันทร์ อังคารเหรอ โอเค
แล้วก็จากจุดนี้นะครับเราก็เดินต่ออีกนิดหน่อยนะครับ เดินข้ามถนนตรงสามแยกตรงนี้นะครับถนนบุญสิรินะครับแล้วก็พอเดินไปอีกนิดนึง ร้านนะครับร้าน Foxhole นะครับจะอยู่ตรงข้ามกับประตูทางเข้าวัดมหันนะครับผมถึงแล้ว
ร้าน Foxhole ที่เราจะมาวันนี้เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับวัดมหันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน โอเคถึงแล้วครับ Foxhole
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับ
ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ signature ของร้านจริงๆมีหลายตัวเหมือนกันนะ อันนี้เป็น signature ของร้านคือ Waterfall Foxhole จริงๆเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ3 ปีครึ่งครับ เกือบสี่ เพราะว่าเริ่มเดือนเมษาครับ ถ้าเมษาปีหน้าเนี่ยก็ครบสี่
ตั้งแต่โควิดมา จริงๆถือว่ามีผลกระทบไหม
โอ้โห มีครับมีน่าจะมีทุกที่อยู่แล้ว
นักท่องเที่ยวต่างชาติก็คือที่นี่มาก็คือ
ก็ ของผมลูกค้า ฝรั่งเยอะด้วยครับ
ครับ
จริงๆอ่ะ60-70%ได้ที่เป็นฝรั่ง
ครับ
ก็เลยมีผลกระทบเยอะหน่อยผมว่า
มีผลกับทุกอย่างเนาะ อ่ะได้แล้ว อันนี้คือ
Waterfall มือเดียว
ได้ไหมเอ้ยโน
ระวังนะ ระวังนะครับ
พี่กลัวว่ะ อันนี้คือกาแฟ What the fuck
Waterfall
อ๋อ
เป็นกาแฟใส่นมนมเย็นนมเย็นจัดแล้วเคลือบด้วยคาราเมล
อืม
คือดื่มแล้วจะสดชื่น แล้วดื่มก็ดื่มให้รอบให้รอบ รอบตรงแก้ว
อ่ะลองชิมดูครับ
ไม่ต้องคนใช่ไหมครับ ไม่ต้องคน
ไม่ต้องคนครับ
ไม่ต้องคน
กินกาแฟ รสชาติเนี่ย
คือก็นมเย็น นมกาแฟเย็นแหละแล้วก็จะหวานคาราเมลตอนท้าย ต้องกินให้รอบให้ครบเนาะให้ครบรอบ
ความพิเศษของกาแฟแก้วนี้ก็คือนมต้องเย็นจัด
ใช่นมต้องเย็นจัดไม่ใส่น้ำแข็ง
ไม่ใส่น้ำแข็ง
คือจะเข้มข้นกว่ากาแฟใส่น้ำแข็งอะ
อืม อันนี้คือ Men in Black อันนี้ก็เป็น signature ของร้านอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือ Men in Black
ต้องคนไหมครับ
ไม่ต้องคนครับแต่บางคนก็เขาก็จะกดเลมอนลงไป
ให้โดนน้ำหน่อย
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่าให้กดเลมอนลงไป
ผมว่าควรจะกดให้มันจมน้ำนิดนึงอ่ะผิวๆอ่ะ
โอเคโอเค
อ่าแค่นั้นแหละ
อ่า
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละพอแล้วพอแล้ว
อ่าอ่า นี่คือการกิน
จะได้แบบละลายน้ำตาลแล้วก็หอมเลมอน
โอเคขอชิมนะครับ แต่ สดชื่นดีนะ แต่กลิ่นกาแฟเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นกาแฟเหมือนอารมณ์แบบ ความขมความไหม้อ่ะ
อืม
มันจะออกรสชาติค่อนข้างชัดเหมือนกัน แต่ก็สดชื่นดีนะ
แต่ว่าตัวกาแฟไม่ได้เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวนะไม่เปรี้ยวกาแฟไม่เปรี้ยวนะ
แต่เอาสดชื่นเอากลิ่น
อืมเอากลิ่น คือถ้าเกิดคนที่ชอบรสกาแฟที่มันขมหน่อยไม่ไหม้หน่อยมันก็ดีนะ ก็คือจ่ายใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะครับ
ได้ครับ
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
9:30ถ้าวันธรรมดาถึงประมาณ5:30ครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์จะถึงทุ่มครึ่ง ครับผม
โอเคครับไปแล้วนะครับผมขอบคุณสำหรับร้าน
สวัสดีครับ
Foxhole ครับสวัสดีครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับร้าน Foxhole กาแฟอร่อย ถึงร้าน Third แล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันแล้วไปหาเมนูเด็ดๆของร้านนี้ชิมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับตามมาเลยครับ สวัสดีครับ อันนี้คือเจ้าของร้านนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
น้องไนท์นะครับ อันนี้จริงๆร้านจริงๆคือออกเสียงว่าร้านเติร์ด
เติร์ดค่ะเติร์ดคาเฟ่ค่ะ
ร้านเติร์ดนะครับ 3rdcafe นะครับ
ค่ะ
โอเค อันนี้คือร้านน่ารักมากนะครับเดี๋ยวเราดูบรรยากาศโดยรวมแล้วก็เจ้าของร้านสวยด้วยน่ารักด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ร้าน Third จริงๆตั้งมากี่ปีแล้วครับน้องนายครับ
ประมาณ4 ปีแล้วค่ะ
4 ปี
ใช่ค่ะ
โอเค เมนูเด็ดที่เป็น signature ของร้าน
ถ้า signature ของร้านเลยค่ะก็จะมีเป็น white malt เอสเปรสโซ่แล้วก็ Thai milk tea เอสเปรสโซ่ค่ะ
บอกเลยนะครับกาแฟร้านนี้นะครับราคาดีแล้วก็อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ เมล็ดกาแฟจากเชียงรายนะครับจะเป็นเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้ หวานปกติหวานน้อยนะฮะชงกลมกล่อมทุกเมนูนะครับ วันนี้ผมเลือกมัทฉะ choco แล้วก็ mixed berry affogato นะครับ
อันนี้คือ
เป็น mixed berry affogato ค่ะ
โอ้น่ารักครับ
มันจะเป็นแบบซอสเบอร์รี่ซอสสตรอเบอรี่ค่ะแล้วก็ไอศครีมวานิลาแล้วก็ช็อตกาแฟค่ะแล้วด้านบนก็จะเป็น mixed berry ค่ะ
ร้าน Third Cafe นะครับร้านกาแฟเล็กๆกับบรรยากาศอบอุ่นคุณไนท์อัธยาศัยดีนะครับแนะนำเมนูต่างๆกับลูกค้าอยู่เสมอนะครับกระซิบบอกเลยว่าย่านนี้เนี่ยมีร้านดังนะครับอยู่ร้านหนึ่งนะครับคือเจนีเผือกหิมะนะครับนั่นคือร้านคุณแม่ของคุณไนท์เองนะครับ ร้านตกแต่งแนว loft นะครับใช่ครับคือสไตล์ lobster นั่นเอง บ้าบอนะครับอันนั้นกุ้งนะฮะยังจะกล้าเล่น ครับผมแล้วก็นี่นะครับก็เป็น2ร้านนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้าพ่อเสือนะครับซึ่งเป็นร้านที่มีกาแฟที่รสชาติดีนะครับแล้วก็ราคานี่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบดีเลยนะครับผมราคาเบาๆเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นร้าน Foxhole นะครับแล้วก็ร้าน Third นะครับ ยังไงนะครับคนที่มาแถวๆนี้นะครับแถวๆศาลเจ้าพ่อเสือนะครับแถวๆถนนราชดำเนินนะครับ ก็ลองแวะมาชิมดูนะอันนี้ผมว่าเป็นร้านที่ลงตัวจริงๆนะครับผม สำหรับ Logbook วันนี้นะครับก็ โอเคแหละแนะนำ2ร้านไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับมีโอกาสเดี๋ยวยังไงเรา EP อื่นๆนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะพาไป ที่อื่นกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็โอเคนะครับผมสวัสดีครับ
ในราชบัณฑิตไม่ซื้อครับผมโอเค ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณมากครับได้แล้วนะครับมัทฉะลาเต้ ครับผม มัทฉะช็อกโก้ <laughs> โอเคครับ
ที่นี่สามารถใช้สิทธิ์จ่ายคนละครึ่งได้นะครับ
โอเค